ครับ สวัสดีครับ ผมมาจากกลุ่ม พี แอนด์ จี นะครับ วันนี้โปรเจกต์ของผมก็คือทำเป็นอ่า Automatic pill dispenser นะครับ เป็นเครื่องจ่ายยาอัตโนมัติ แล้วก็มีเครื่องมีเครื่องอ่าจ่ายน้ำอัตโนมัติด้วยครับอ่าแรงบันดาลใจนี่คือมาจากตอนที่ญาติผู้ใหญ่เวลาที่เขาไปโรงพยาบาลเพื่อที่จะอ่ารับยาอย่างเช่นยาความดันหรือยาเบาหวานที่ปกติมันจะเป็นมันจะเป็นโดสที่เขาได้รับประจำทุกเดือนอยู่แล้ว แล้วก็ต้องไปรอแบบ สองถึงสาม ชั่วโมงในการรับยาหรือว่าใน healthcare institution นะครับที่ปกติก็คืออ่าคนพยาบาลเนี่ยเขาจะต้องจ่ายยาซ้ำๆโดสกันทุกวัน ก็นี่คือจะเป็นช่วยเหมือนกับลดขั้นตอนตรงนั้นไปได้ ลดงานที่ซ้ำซากในแต่ละวันได้ครับผมอ่าตอนนี้คือผมดีไซน์มาเป็น complete loop เลย เราจะเริ่มจากการที่เอา input จาก user ก่อนว่าตอนนี้เขาพร้อมจะรับยาหรือยังก็คือ ผมจะให้พิมพ์หนึ่งลงไปในนี้ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วนะครับ ครับพอพิมพ์ไปเสร็จปุ๊บอ่าตาตัวระบบเนี่ยก็คือจะเริ่ม activate ตัวกล้องครับผม อย่างตอนนี้ อ่าพอมีกล้องแล้วนี่คือผมใช้เพื่อนผมเป็นข้อมูลใน database นะครับอ่า ลองซูมมาที่หน้าจอได้ครับ อ่านี่เพื่อนผมชื่อว่าก๊อฟจะได้รับยา หนึ่ง เม็ดพอ ตัวระบบ detect ได้ปุ๊บ มันจะส่งข้อมูลมาที่ตัว เอส ซี เอ็ม ตรงนี้นะครับเพื่อที่จะจ่ายออกมาตามจำนวนที่ที่ระบุไว้ครับผมนี่ก็จะออกมา หนึ่ง เม็ดหลังจากนั้นอ่าตอนนี้ไฟตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นสีเหลือง เพื่อบอกให้ user เนี่ยนำแก้วน้ำเข้ามาวางไว้ใกล้ๆตัวเซนเซอร์ครับเพื่อเราจะได้ปั๊มน้ำให้เขา ครับผม ผมตอนนี้calibrate เอาไว้ให้ห่างอย่างน้อยอ่าสอง สองมิลลิเมตรจากตัวเซนเซอร์เอ้ย สองเซนติเมตรจากตัวเซนเซอร์นะครับ ปุ๊บพอพอระบบปั๊มน้ำเสร็จปุ๊บมันจะมีbuzzer เมื่อกี้ขึ้นมาแล้วก็ไฟตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นสีเขียว หลังจากนั้นเนี่ยอ่าระบบจะยังไม่ทำอะไรต่อจนกว่า user จะ ดึงน้ำออกมาจะ remove น้ำออกมาจากจากตัวเซนเซอร์ครับ หลังจากนั้นก็คือจะมีdelay นิดนึงแล้วก็ตอนนี้จะเปลี่ยนเป็นสีแดงเพื่อ indicate ว่าให้ user คนต่อไปเนี่ยเริ่มใช้ระบบได้ คนต่อไปก็คือจะเริ่มด้วยการมาพิมพ์หนึ่งตรงนี้เมื่อเขาพร้อมที่จะรับยาครับผม ครับ